คิดจะนึงคือเคย วิพากษ์วิจารณ์ด้านนี้มา ก็ใจความมั่นใจตลอดก็บ่แม่น ความมั่นใจหนักๆก็บ่แม่น วางไว้ข้างๆเคิงๆอยู่ คันถามมันแม่นก็จะเฮา ก็ว่าสิบ่ให้ขาดทุนดอก
ค่ะ
จักสิเป็นจังไดเด้อ
<laughs>
แต่ว่าจะเฮาเว้าเด้ผู้เขาเจ้ามองเขาเจ้าให้
จ้ะ
แต่นี่ก็ สิชัดขึ้นมาแล้วล่ะ สิชัดขึ้นมาแล้วรอแต่ว่า เมื่อ15ครับนี่เมื่อวันที่13เนี่ย12วัน ผม13 15คำเขาภาษาเนาะ ได้ละ รอเท่านั้น พอก็รอไปเรื่อยๆแล้วว่า เขาจะว่ามือสุดท้ายมือสุดท้ายกันละ เจ้าเดี๋ยวนี้ก็คิดว่า น่าจะมีเปอร์เซ็นต์หลายอยู่ เขามา สวยอยู่ สวย แต่ว่าเลขหลวงพ่อพิบูลยาทิม
ค่ะ
เรียนเบิ่งตัวละ สัก200ก็พอ
ค่ะ
แล้วก็ต้นอีก200ช่วงนั้นก็ มันจะมาลางสองตัวหนึ่ง แต่ว่าก็เลขตัวเดียวตัวเก่ากันนั่นละ เก่า คิดว่ามา ถ้าฟังอยู่ คิดว่ามา แต่ว่า กับความเผาดอก ลูกเปียงป่องยี่เป็นอะไร <laughs> โอ้อาจารย์ดี ลูกชายอาจารย์ดี ปู่นี่บอกคนละโอ้ตกใจเด้ ตกใจ กลัวจะพี่คนเห็นจะพ้น แมนบ่เนาะกันบ่แมนนี่ กูกันรักกันเด้อวะเนี่ยออกมาเอ้าหาเอ้ยแมนรีไปว่า
สาธุ
ขึ้นเบิ่งเจ้าของซื่อๆนะ เข้าไปแล้วโอ้แต่บ่แมนกูก็เสียเงิน กูก็สิบ่ได้เฮ็ดนั่นกูสิบ่เฮ็ดนี่บ่ซื้อออกมาโอ้จะบอกกูได้นะบ่ว่า <laughs> คันได้กูก็สิได้เพิ่มเติม นะ <coughs> ถ้าบ้านรอหลักกากเด้
เพิ่นสิให้เที่ยวนี้ละปู่
คันเห็นไปที่เขาบางคนเขาสิมานั่งอยู่บนภูเขา ก็มานั่งหย่อนบ่นั่นเด้ สุนหา ยาย เจ้าอะนะ ว่าจะบ่มีตัว ออก05 <laughs> เบิ่งดูล่ะ ตกใจว่ามันเลยเท่าก็ได้ ว่าบ้ากูสิแทง05เบิ่งจัก2ตัวออกมาเท่าไหร่ 2,000 <laughs> เนี่ยจะนี้ยาย ก็แปลกอยู่เด้ นี่เจ้า ว่าไปแล้วมันตกใจด้วยไป โอ้ก็จะบอกเขาจะด่าแม่กูเลยเนาะ <laughs> นี่แหละโอ้ยลำบากอยู่เด้ <coughs> ลำบากอยู่เลย เจ้าว่า โอ้ เนาะนี่ก็บ่จักอยู่ดอกนี่ก็อยู่จักอยู่ผู้ใดบ่จักหลายกลุ่มของเฮา จักหลาย ได้แล้วละได้แล้วว่ามาดาวจักเวท <laughs> มาอยู่ <laughs> คือว่าว่ามาถามว่าตัดเลข <laughs> โอ้ยทั้งเห็นก่อนนั่นก็บ่แข่งไปใช้ <laughs> ก็เป็นบางคนดอก ก็บ่เป็นบางคนล่ะเบิดทุกคนล่ะ ชุบนี้บ่ทันถาม แต่ว่าหากเขามาเทศพระอาจารย์ เทวดาฟ้าดินบ้า เขาว่าเขาเจ้าอยู่เบื้องรอดเบื้องรอด อย่าให้เว้า <coughs> ตาเห็นอยู่ โอ้ยเห็นขับพ่อก็จะว่า ชุบบ่ได้จังไดไอ้ตัวเนี่ยตัวบ่เป็นอย่าบอกว่าตัวบ่เป็น ผู้ใดมา เอาบ่ได้เว้าเรื่องนี้เขาถามแล้วว่าจังซี่เด้ ก็ตัวบ่เป็นนี่แหล้ว บอกกับเทวดาฟ้าดิน พวกแกงเขาเจ้าแกงทีนี้ แกงอีหลีแกงจนเหลือเสือ เขาเจ้าอยู่ดีเขาเจ้าจึงเอิ้นกันมาหลายๆมีอินมีพรหม มี เทวทูตมีหยัง มาเปิด มาไป ซุบกันซุบกันแล้วเด้อ บาดนี้แกงเขาเจ้าจะได้เก่งนี่ซุบกับเจ้า เขาเจ้าบ่เว้าดอกเก่งไปเก่งมา มันโลงเอ้ยกันบ่จังซี่เด้อเขาว่าลงตัวเดียวกันบ่ตั้งใจลงคนเดียวเอาเลยเขาเจ้าว่าตัวนั้นเด้อเดี๋ยว แต่ว่าบางหันนะ16คือ15 16ล่ะพวกนั้นจะมาจ่ายออกจะจ่ายเอาตัวเดียวดีล่ะ บาทนี่19เขาว่าเขาคอยได้สงสัยได้19ออก17จ้อย <laughs> 15 15 16ออก61เนี่ย เอาแห้งออกกูครับ บาท19โอ้ย เขาว่าเขาคอยได้ระวังกันเด้อตัวเดียว ต่อไปออก17เนี่ยเป็นอย่างนี้ คันถ้าผู้เจ้าได้ยินคือกันผู้เจ้ายังจะหนักกว่าเล่น นี่ล่ะ แต่ว่าผู้เจ้าบ่ได้ยิน หลวงตาได้ยินยินชัดเจนอันนี้ก็คือกันนี่ดีก็ได้แต่บอกแหงอยู่ เลขพี่บุญดีหลวงต่อพี่บุญดีจะถึง เพราะว่าบ่ค่อยเห็นพระจักเทีย บ่ค่อยเห็นพระจักเทียหลวงพ่อพี่บุญ หากก็เห็นว่าดีล่ะ เพราะว่าวังมูเจ้าเข้า เห็นแล้ว ทุกเข้าที่เริ่มแทงเห็นแล้ว แต่ว่ากะให้ระวังคือว่าละ ให้ระวังคือว่าละ บางทีมันเป็นปัญหา ขั้นสองน้ำหนาระวังไว้โลดหรือสองลงใจระวังโลดนี่แหละ <laughs> ระวังโลด แต่ว่าเล่นตัวละ200ได้สุดได้กว่าสกอน <coughs> พอมีทุนแต่มันเบิดไปหลายแล้ว แต่ว่าเลขสองตัว เล่นตัวละเท่าไรก็แล้วแต่ มันก็จะประมาณเบิด1,000เป็นอะไรก็เบิดอยู่ละ1,000ทุกเทื่อละ <laughs> ทุกเทื่อละพันเนี่ยต้องกระเบิด ที่ว่าได้ยินตัวเลขคือหลวงพ่อวิบูลย์
ได้ยินอยู่ครับผม
ได้ยินแล้วบ่
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
ได้ยินแล้ว เห็นไปได้ ตัวละ200ก็พอได้อย่าไปเล่นหลาย อย่าไปเล่นหลาย มันก็เป็นตะเล่นนี่ล่ะ บ่เป็นตะเล่นนี้หรือเป็นตะเล่นนี้ ไปมีผู้หญิงผู้หนึ่ง ป้าได้รับผลดวงตาก็ย่างมาเลย เนี่ยบนจุดศพหลวงปู่พิบูลไว้เป็นเดินอยู่ขนาดนี้ ก็เลยปะท้อปูกูจะดูกับกูเขาลงกราบ โอโวขึ้นมา โอ้หลานเด้อมอเตอร์ไซค์นอกว่าซั่น โอ้ยเจตนาว่าจะมาขอธรรมะคารวะหลวงปู่ดีแล้วว่าซั่นโอ้ยไม่ดีแล้วว่าซั่น เพราะว่า อันปตูเฮาสายเดียวกันกับเพิ่นนะ ก็เลยกราบลงเพิ่นก็เลยบอกให้ฟังแต่ว่าแสดงยืนหลายอยู่ แต่ว่าเรื่องมื้อนี้ก็เจ้าปั๊บออกมาเลย <laughs> กระดาษเสื้อไว้ครั้งนึงอย่าไปเสื้อเต็มเด้อมันจะบนหลาย
ครับผม
<laughs> ว่าตายจากกันง่าย หลวงตาเนี่ยคันถาบ่เห็น พระเสียเรเบตใจทุกคนบ่ตาย บ่ตาย เห็นพระอาเสียเรเบตใจผู้ใด ขอสมมาคารวะเพิ่นขอ ให้เพิ่นแสดงถ้าไปฟัง เพิ่นจะปกครองแบบใดแบบใด เพิ่นก็ว่า ตาม นั่นเนาะ แบบพระ โคดม แต่ว่าแข่งกว่าโคดมบัดนี้ เป็นวันหนึ่งลิ้นเพิ่น เป็นทองแดง มือเพิ่นมีปืนพิษ ลิ้นเป็นรองมี ไฟพระกันลิ้นเพิ่นเบา ไฟพระกัน มือเพิ่น เป็นมีดปืนพิษ เนี่ย แต่ว่าสังขารเพิ่น ไปได้มาได้ แต่ว่าเพิ่นจะบ่ว่าตามดิน แต่ว่าสมมุติว่าสุฟังคันเราถามว่าอยู่ไสอยู่ที่ฐานสวรรค์บ่ อยู่ที่ฐานสวรรค์ก็มีอยู่ไหนเนี่ยก็มี อยู่ที่ฐานสวรรค์มันบ่มีบริเวณกระดอกกระเดียบ่มีเนี่ย มาเกิดแล้วบ่รู้ ก็จะก็ตามหาอยู่ นี่ล่ะ <laughs> คักๆก็จะก็ตามหาอยู่ เขาก็ตีเข้าไปเรื่อยอยู่บนเจ้าจักเตีย เพราะว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุมันยืนร้อยปีพันปีตาขอให้ข้าพเจ้าพอเห็นหน้าพระเมตไตรวาจุเมื่อ ยังไง นะอายะอุปสายะ กะโลกข้าพเจ้าขอไว้วันทาหน้าพระอาริยไปโตพุทโธขอพุทธเสรีอาริยไปใจบรมโพธิก็อาจจะประเกิดได้ภาคระดูจิตวันโดยเฉพาะเสริญขอผู้ที่ฐานได้ปริงข้าพเจ้าขอพระเจ้ามีเสหารเต็มหนึ่งของพระอาริยไปโตพุทโธ บรมเพียรพุทธเจ้าสยังรักพุทโธโสภควาปัญญาบุญถัง ว่าจุมือ <laughs> บัดนี้ภาวนา เกี่ยวไปขา ปารมีสัมปนังเมตโยอัตติ เมตโยอิติอิติอาหังอิโจมาโจมา นำสมือ นำสมือเป็นเช่นนี้ เพราะว่าอยากพออยากเห็น อยากรู้การ ปกครองของเพิ่น ไม่ได้แข่งขนาดใดทันที เดี๋ยวนี้มนุษย์มนาเฮา เขาบอกว่าเขาบอกไปน้ำเฮาแล้วเดี๋ยวนี้ลูกหลานเกิดใหม่เขาไปน้ำเฮาแล้วจังซี่เขาก็ว่า เขาก็บอกว่ามีแต่ <coughs> ผู้เดียว เขาจะว่าเขาย่องเขาจะเศร้าเด้อบ่มีเศร้า เขาไม่จุด เดินหน้าแต่ว่าหนักหรือเบา อาจจะไปเพราะปานนี้ บอกพระเจ้า นี่ล่ะพี่น้องให้เฮา พี่น้าเอาแต่ว่า หลวงตาเฮ็ดจริงทำจริง เฮ็ดจริงทำจริง บ่เว้นมือเขาพรรษาแล้วนี่ยิ่งเคร่งครัด เชียงมาจะลง ปฏิโมกข์สังวร3 ชั่วโมง ผู้เดียว แต่เก่าการไปน้ำต้นไม้เฮ็ดน้ำต้นไม้ก็ได้หลวงตาบ่คือหมู่เด้ เพราะว่า เพิ่นบัญญัติไว้ว่าอยู่โคนต้นไม้หนึ่งนี่เด้ เฮาเข้าไป ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไห้ต้นโพนี่ เข้าไป เห็นโลดฮู้โลด <coughs> ฮู้ไวๆ ต้นหยังก็ตามคันที่จริงก็ต้นโพ อยู่บ้าน นาหลวงนี่ เขาเจ้าต้นไห้บ่ใหญ่หรอกจำนี่ อันนี้มาอีหลี โอ้ไปเดียวได้ตูบเลยพระองค์ได้40,000มาตัวเฮาว่า ไปเอาเงินนั้น เจ้าพานนั่นแหละเจ้าพานไม่ได้60จิตเขาจะให้มึงอยู่บ่ไปถึงในใจ ได้40,000ได้เอาไปเช่าว่า มาล้วนในพระออกอีก เมื่องวดแรกออกทั้งหน้า56 650งวดลงออกเมื่อออก6ออกงวดแรกออก65เราได้40,000งวดล้วนออกมา650อีก อยู่ล่ะ ได้อีกสิกซ้ำ <laughs> ที่ไปซะยังมากลัวว่าจะบ่มาจังเจียเนี่ยพี่น้อง พยายาม แต่ว่า <coughs> บ่เข้ากันนึงก็จะเข้ากันนึงสิแหล้ว เขาเคยเรียนมาอยู่20 ปีหรือ20 กว่าปีแล้วเคยเรียนมาอยู่เพราะวันนี้ แต่ว่างวดนี้กับงวดหน้า ขอซะ เพราะว่าได้เป็นทุนสำรอง แล้วมันชัดๆขึ้นมา ขอจริงๆแหละแต่ว่า การบอกขึ้นมากกะ บอกอีหลีจังที่ออกบ่ออกกันนะ แต่ที่ออกบอกออกไว้ คันว่าบ่ออกก็เล่นมาดีก็หลายงวดดีเนาะ แต่พุ่น แต่2 3 ที 368ผมออกทั้งหน้า2 3 ทีเลขรถเลขหน้าเด้ออกเลขหน้าเด้ ต่อมาก็มาพลาด บ่คือบ่พลาดบ่ พลาดอยู่นี่เนาะเฮาบ่พลาดเหรอ ก็เริ่มไป อาจจะพลาดโอ้ บ่พลาดตัว ก็ให้มุเจ้า254 369นี่มันออก29มาในชื่อก็พาเป็นเก้ามันไม่ออกจับเอาตัวนาฟาดไปบนมันจะได้นอ มันบ่ออก ยังบ่ลืมเนาะหลายโดน ลืม หลาย แต่ว่า กันบ่คิดต่อ ข้าเจ้าก็บ่ได้ เพราะว่าเขาบ่มีทางไป บ่มีทางเดิน ทางเดินบ่มี จักจะไปทางใด ไปฮอดทางใดไปทางใดเลย มันก็บ่เป็นตาไปบัด เขาบอกว่า เขาว่าเบิ่งสังขารนั่นมันบ่พร้อมที่จะไปจังซั่น เช่นนี้ หนึ่ง พอเกิดอากาศย่อแผ่นดิน มี แต่ว่าบ่ไป <coughs> ย่อแผ่นดินย้อนแผ่นดินเนี่ย ก็รอเบิ่งแล้ว มันก็รู้แต่เจ้าของดีแต่เจ้าของ บาดนี้ซุมให้ทานบ่มีบัด แต่นี้บ่มีดี คนเกิดมาเนี่ยก็คือ เงินเต็มกำ <laughs> เนี่ย มีเงินก็ดี เป็นจังซั่นเว้ยเคยเป็นจังซั่นก็เลยเดินในทางสายเดียวหลอดทางสายเดียวหลอดเลย ไปใช้ก็บ่ไป บ่เชื่อมากง่ายขาเอินจังซั่นที่ก็บ่ไป บ่เชื่อ เพราะว่าเรียนนี้มันเล่นโดนแล้ว แต่ใจเชื่อเต็มร้อยก็บ่เชื่อได้บัดนี้ บ่เชื่อเด้เชื่อเต็มร้อยบ่เชื่อ แต่ว่าออกมาโอ้หามึงเอ้ยแม่เลียว่า <laughs> บ่เชื่อเต็มร้อย คันแม่นอัน502กับ96นี่บ่ทันมาดีเนาะแม่นบ่ บ่ทันมาดีเนาะ
96มาแล้วครับผม
ค่อยก็ บอก เขาบอกว่า250บาทอาจว่าบ่รู้นี่ก็ว่า502ก็ว่า บาทโทรออกหาสองไปใส่ได้300เลย502ออกมา02เลขล่างโอ้หาเงย96บ่ได้จักบาท นั่นแหละ เป็นจังซั่น แต่ว่าค่ะ พี่หน้าเอาดีด้า <coughs> บอกกันเด้อบอกกันเด้อ มันเป็นจังซี่มันจะเป็นจังซั่น แต่ว่าสองตัวเนี่ย <coughs> เขาพระจารย์เขาเอา บ่ปากจะปาง่ายเด้อ กันป่าบ่ได้ทุนเด้อ <laughs> บ่มีกำไรดิ บ่มีกำไรดิ แต่ว่างวดนี้คันเขา หลวงปู่ใหญ่เขามัน ห่วย หมู่เจ้าได้หลายยุนแล้ว การกุฏิขอกะจีอาจจะได้งามกว่านี้อีกซ้ำ <laughs> แต่ว่าเงินทองก็เอาไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง อย่างกันมา เสร็จโอ้สู้กูกินข้าวกูตัว อยากออกไปเสียดูดี ยังบ่ทราบมากูลูกน้องเขา ฉันเวลาอะไรบ่แน่นอน บอกกันนั่นอ่านจุกอ่านแล้วแต่เช้ากับฉันแต่เช้าโลด บ่มีรอบ่ได้บ่ว่าคนบ่มา ที่ลูกมันก็มีใจเนี่ยมาที่ลูกหลานเนี่ย อีใหญ่มันก็หาก็มา น้ำผัวมันนี่ดิ มาหาจักเทีย เพราะว่าเขาก็บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวเลย บ่บอก บาปของท่านบุญดีก็บ่บอกให้เขาฟัง บ่บอกเลยสู กูเป็นพ่อสุดเด้อก็บ่เคยเว้า เคยเว้า มุดวันนั้นสุได้มาใจก็บ่เคยเว้า ไม่ใช่คาดว่าหาให้ไปโลด แต่ว่าบุญคุณอยู่ตัว บุญคุณอยู่ สมหวังสุขอย่าง ดินดอนมีให้ทุกคน เพราะว่าลูกผู้ชายบ่มี มีแต่ผู้หญิงมีอยู่ ทั้งเสียเบิด เสียเบิด <coughs> ก็เลย เอาหมู่เจ้าบ่เป็นลูก ลูกอีลูกกก็63ไม่ได้ บ่หน่อยดิ ลูกผู้ใหญ่อีมาอยู่ ผัวมันก็คนเดียวกัน63แล้ว ก็แล้วแต่ คันถ้าจำเป็นมากที่ คิดว่าที่ว่าจังซี่อยู่โอ้สุเสือไปสุปหาพุทธเด้อที่ว่าจังซี่ดิ ผมมีเขามีบนเสืออยู่ <laughs> มันบ่แก่อยู่แต่ว่าแต่เฮาดี เขาว่าบางคนเขาจะขึ้นแหละก็สิตายแล้วละก็จะว่าตัวเขาขึ้น โอ้บ่ได้นอนดีบ่วานตัว ตั้งแต่ผู้หนุ่มตายก่อนก็มีดีวางจีได้ <laughs> ได้ใจ พี่น้อง เพราะว่า ทำบุญได้ทาน เจ้าหลวงตาดีกะ บังกะโลดสภาพอ่ะ สภาพบังกะโลด ทุกคนได้ไปจัด เสื้อแดจะบ่เสื้อหลาย หลวงตา ได้ยินได้ฟัง ผู้เห็น อันนี้เราบ่ได้ เขาจะว่าอวดอวดอุตริ เขาว่าอวดดีนะอวดอุตริ ที่บ่เป็นโจรคือคนบ่เห็นนี่นะ เขาจะอวดจะเว้า ไม่บ่เว้า แต่ว่าเชื่อมั่นว่าเป็นจริงเขาก็ต้องทำไป บ่ท้อบ่ถอย เท่านั้น ข้าเจ้าก็บอกว่าโอ้แล้ว ว่าเป็นจริงแล้วอย่าถอยเด้อ เขาว่า ขั้นถอยตายไว้ๆก็ว่า ไม่มีคำว่าถอย บ่ว่าเลย แต่พี่จะเดินหน้า แต่หนักเบา บ่รู้ แต่ว่าเสียเสมอนี่ต้องเสมอแต่จะหนักกว่านี้บ่รู้ เพราะว่าเขาใช้ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์เก่าๆเบิด นะโมนี่ก็เอาก็ใช้ ขั้นแรกกันนะโมพุทธานัง ขั้นสองนะโมก็สุกุโตคีชีปาโร ขั้นสามก็โมทัสสะนะ เขาใส่สารโม นะโม พุทธานังนี่ เริ่มแรกดีนะโมพุทธานัง นะโมที่สองนะโมสุกโต คีชีปาโร กันสามก็โมทัสสะเขาก็ใส่เป็นตอนเป็นตอนมา มันก็เลยว่า ก็เจ้า เว้าฟังเนาะมีผู้เดียว คนก็บ่ได้ผู้คนยังได้แต่ว่าเขามาบ่อยู่บ่เซาบ่ได้ตำราบ่เซา แต่ก่อนเขาเจ้าคือศักดิ์สิทธิ์แท้ พระสงฆ์เขาจะมาเน้น ญาติโยมก็นิยมแท้ โยมทางไหน นี่แหละ ก็เลยนำไปพ่อ แล้วก็ ใส่ลองเบิ่งก็ได้ว่า คือเติบนะ แต่อย่างอัน จักขุทวารโสตทวารชิวหาทวารกายทวารพุทธทวาร เขาก็ใส่ฮอดโสตทวาร ชิวหาทวารบ่ใส่ นี่ล่ะเขาใส่สองอย่างวันนี้ โสจักขุทวารก็ตาเห็นโสตทวารก็หูได้ยินนะไม่ใช่สองอย่างอันนี้ มันกะ คันว่าบ่ แม่นโบราณเขาเจ้าก็เสือเขาจะบอกว่าโบราณเขาเสือเนี่ยเขาบอกว่าโบราณเขาเสือ เขาก็ถือหนักกันแล้ว คือว่าที่แรกก็ บ่ค่อยนั่นหรอก มันหนักเก่าหนักเก่าหนักเขา ป่านนี้ ตำรามีเต็มทองอยู่ใส่บ่เป็นก็จะว่า มีเต็มอยู่แต่บ่เป็น ก็ค้นขึ้นมาใหม่บัดทุบเก่าลืมหมด <laughs> นี่แหละ <coughs> ทุบเก่าลืมหมด มาดิไอ้กับเกินอีกได้บัด ตั้งกับเกินมาอีก แต่ว่าบีเจอพี่หลี คือหาโป่ง ว่าอาเรียไปแต่กูคุณโตกูรักมันคัดโป่งโคโรโวที่อะไรไปแต่โยหาโป่ง เขาก็มีบทเว้าอีกบัด นะโม สุกโตชิกิโตปะปะโรบ่แม่น นะโม นะโมตัสสะนะโมตัสสะตูอาตาตมามีมาทีลาทีลากุศลากบังกโรติขึ้นต้น วายหาพระองค์ อย่างนั้นนี้ แต่ว่าเฮาก็ บ่เป็นนักบวชเฮาก็บ่เป็นอาจารย์บ่ใจละ มันมีหลายนะโม แต่ว่านะโมหาพระองค์นี่เพราะว่าจะหนึ่ง โอ้หลาย คารณาบ่ได้แต่เอาทุกเมื่อ ตั้งแต่ไปฮอดเอาบ่ทันกูว่าแล้วบ่ว่ากลับคืนไปอีก กลับคืนไปคนกลับคืนมาอีก <laughs> มันอันเพียงอ่ะมันว่าหลายหลาย หนึ่งหูบ่ได้ยิน ว่าไปว่าไปบาลิ้นก็แข็ง แขวก็บ่มี ว่าไปว่าไปว่าบ่ถึกแล้ว ตั้งแต่ไปหลงบ่ได้บ่นึงไปบ่ได้ซ้ำนั่งจิตแบบว่าเคยพอกับจอย แต่ว่ามันดน ใช้เวลาดน โอ้ แต่ว่ากาหลวงตาทำได้กระดาษนี่ หลวงตากับผมใจเจ้าของวัดทับได้กระดาษอยู่ ผมใจ ว่าถูกพระ 300,000 กว่าองค์นี่ คือบ่น้อเสียมาลัยหลวงปู่เทศ หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่มา เพิ่นก็ใช้จิต เพิ่นใช้จิต แต่ว่าจิตนั่นเทวดาก็ว่าโย จิตดี ก็ถ้าเฮาสาเลือด ลด แต่ว่าบ่ลดเบิดแต่พอได้พันสมองจิตนั่นก็เซ่อเขาว่าตัวเจ้าของได้อยู่ว่าก็ได้เช่าจิตได้เช่าจิตได้เช่า เศร้าใส่จิตจะเบิดเอาเลยพอยุทำแอร์ พระเจ้าบอกว่า จะ ทุกอย่างเต็มพุงเต็มพุงอยู่ก็บอกได้มันว่าใจจิตบ่ได้นอนเขาจะว่า ทำแอร์ พระฤาษี สิริต่างมั่วอยู่ ใจจิตบ่ได้นอนหรอก ใส่บ่ตะกี้ก็ใส่ ว่า ก็ได้สัตว์ จุ่มเต็มพุงขึ้น ที่ใครเตียวอยู่ใครเตียว ใครเตียวแล้วเปลี่ยนจุ่มจิตออก นี่นะ แต่อย่างเขาจะไปเยอะนี่เขาจะเห็น ก็ว่า นาวาจามากายกายากระดังมาผมมาดังมาเทมาดังจะเปียกเปียงเปียงมามาเสโทรมังว่าอยู่มันเห็นรวด <laughs> มาเห็นรวด เนี่ย มาเห็นรวดดิ โดน108เลย108ไป ว่าด้วยกลัวนาวาจามากายกายากระดังมาผมมาดังมาเทมาดังจับเปียงเปียงมาเสโทรมัง มันโดนเห็นรวด นี่แหละเห็นกับตา ได้ว่า นี่อันนี้ใส่ไสยศาสตร์ <laughs> โอ้หลายแต่ดิบอลมันซับซ้อนแต่ดิ นักปฏิบัติ นักปฏิบัติ ถ้าเขาจะไป นั่งสมาธินี่แต่ปูนั่นคือกันเด้อ ปูอยู่ทำงัวแดงจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิ ปูเพิ่นเป็นสาย หลวงปู่เทพอุดร เฮาปรับเฮานั่งกราบเนี่ย เฮาสิถามนางเพิ่นรู้แหละเท่านั้น โอ้เก่งหลวงปู่นี่หลวงปู่อย่างน้อยลืมชื่อเพิ่น มีชื่ออยู่เพิ่นสิตอบโลดว่าได้ถาม เฮาเลียวหันเดียวนี่สิ บ่ยากสันเขาว่าเวลาฉันอาหารบ่ยาก มาเบิ่งภาชนะอาหารบ่มี โอ้ทำใหญ่ที่ทำบ่ โอ้งาม ทำ ฝนบ่ตก มาในบนเพิ่นนั่งนี่เป็นหินงาม <coughs> บ่มีมวยไฟกวด แต่ว่าก็แป้นแป้น บาดนี้ บ่เที่ยงเลยปานใดบ่ไปไสมาไส นั่งยัน หลวงปู่อย่างบ่ลืม เพิ่นก็ว่า บ่อยู่นำซาว่าซั่น ยกมือแต่หัวขึ้นก้มกราบลง ก็เลยยังตอบบ่ได้ แล้วบ่ตอบ ไปพ.ศ. 43 ไปกับพม่าเจ้าว่าเป็นคนตำราผู้ใดมาเบิด <laughs> คนตำราอยู่เขาตาสร้าง เบิดเพียงจังหวัดอยู่อย่างโบ แลนกับไทยเลยล่ะ